สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมช่องอีสีฟ้าวันนี้เราก็จะมาเล่น
痛みを受け取れ。
แบบนารูโตะ
痛みを知れ。
เป็นแบบใหม่หรือเปล่า
平はわからん。ここより世界に痛みを。
ปิดเพลงได้ป่ะน่ารำคาญมาก
痛みを知らぬ者に。
โอเค เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเป็นแค่เสียงเพลง โอเคครับผมเราก็เดินมาเก็บตามปกตินะไม่รู้คือเกมอะไร ต้องมานั่งกินไม่เยี่ยงกินแค่แบบนี้แค่ผมตา ต่อยอะไรก็ตก โอเคครับผมพอเราเก็บตังค์ครบได้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ แสง แสง โอเคครับผมเราก็เล่นกันต่อ ว้าวได้แสงสว่างแล้ว ไปครับผม อุ้ยอันรูปอะไรวะเนี่ย ว้าวว้าว ว้าวว้าวเราต้องมี เฮ้ยโคตรเท่ อ้าวลืม อุ้ย VIP เท่านั้น เอาตังค์ไป
แบบอะไรวะ
ขอ วันนี้ผมคุณผู้ชม ว้าวมี เซิร์ฟนี้เหมือนมีผมคนเดียวแล้วเนี่ย แล้วมันแล้วก่อคนอื่นเขาอยู่ไหนกันน่ะ อันนี้ผมก็ยุ่นแล้วมันเป็นของผม ว้าว 50แสง 100เอสแต็กแซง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  อุ้ยนางาโต้ นางาโต้ อันนี้อะไร อ้าวกดผิดคุณผู้ชมกดปุ่มว้าว โคตรใจดีเลยอ่ะเกมเนี่ยโอ้เสียตังค์ด้วย ว้าวว้าวได้ซาโซลีซาโซลี ซาโซลี อยู่ อ่ะหนึ่งเลย อะไรเนี่ยอะไรคือปลดล็อก ฟิวชั่นอะไรวะเนี่ยเล่น ว้าวคุณผู้ชมเราต้องออกไปโจมตีคนอื่นแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรมากเราต้องออกไปโจมตีคนอื่น เฮ้ยได้ของดี ว้า อันนี้คือ action กาว อ๋อ มันคือ action ตัว ไปเลยไปสู้กับตัวคนอื่นไปไปไปซาโซลีไปเลย อะอะไรวะเนี่ย โอเคครับผม ว้าวว้าวว้าว โอเคครับผมคุณผู้ชมเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะ มาถึงที่นี้แล้วเราก็ต้องสุ่มตัวอีกนะผม โอ้ยได้ระดับ S เลยเหรอวันนี้ ก็ได้นั้น เฮ้ยมีโอกาสได้โอลิเวอร์พินด้วย โอลิเวอร์พิน โอเคครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้ เราก็ได้เสกซาโซริไปไหนแล้ววะนะ อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง ทำไมมันเสกได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยอยากได้เอ็ดอ่ะ ขอหน่อย โอลิเวอร์พี ค่ะ เสกอีก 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 เอาก็เสกอีก เสกไงเสกตามสไตล์ modern ว้าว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  โอเคครับผมคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร อะไรไม่รับของ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โลโก้ ว้าวอันนี้มันคือแสงสว่างนี่หว่ามันพิมพ์ว่าโลโก้ ยอดแล้ว ตรงนี้เราอัพเต็มแล้ว เผื่ออะไรก็มาเถอะ ว้าวได้ฮินาตะ ฮินาตะ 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 โอ้มันจะมีถนนไปต่อยเหรอวะเนี่ย เอ้ย ไม่นะเพื่อนเพื่อนจัดการมัน เอาเพื่อนจัดการมันเพื่อน สวยสวยไม่สวย ไปธนู ชิโร่ชิโร่ บนไฟ มันมีเอสด้วยเหรอไง ว้าวลูกโคตร นี่คืออย่างอ่ะ อุ้ยมีโอกาสได้นารูโตะด้วยอ่ะ อุ้ยกระโดดโลกโอ้โหพันที ไม่เอาไม่เอา ล็อก skill ดีกว่า อุ้ยธาตุไฟ อะไรเนี่ย ผู้ชมพอเราได้ขนาดนี้แล้ว โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็ได้ดูเกมฟาร์มไปเรื่อยๆเลย เร็วตังโอเคอะไรเนี่ยรับ โอ้ได้ดาบ lightsaber ว้าว ว้าวคุณผู้ชมเราเดินไปเดินกันตัวดี ว้าวว้าวเจอเลย แล้วแต่งพันแบบรวดเร็ว ไปเก็บเกน เปิด โอเคครับผมคุณผู้ชม เราก็ฟาร์มต่อไปลูก นี่ โอ้คุณผู้ชมอย่างโกงเลยอ่ะ อย่างโกง เลย อย่างโกงเลย เราเดินไปไหนกันดีนะครับผม เฮ้ยชั่วโมงแอตตาซินิก้า จ้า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 สวยซาโซลี่สวยทับมันทับมัน สวยสวยสวยฟันยับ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  ฟันยับ โอ้ตายหมดสลบ โอเคครับผมคุณผู้ชม เราเดินไปแล้ว มันให้ไปอัพแล้วขึ้นโลก เดินไปได้ไหม ทะลุได้ไหมอ้าวประตูตัวเองเดินทะลุไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยมีถนนไปต่อ ว้าว นี่คืออะไร ด้วย นี่ครับผม ใช้ได้ เราได้ซาโก วิว วิว วิวครับผมเราก็ส่งกันไปแล้ว โอ้โหตัวอะไร โคมไฟถนนเครื่องประดับ โคมไฟถนนเอาไม่ใช่ ไม่มีสะพาน โอเคครับผมคุณผู้ชม เกิน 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 ครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้พวกเราได้ตัวมันเยอะแล้วไงไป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  ไปไปไป โอเคครับผม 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 ปึ๊บโอเค ไป โอเคครับผมผู้ชม เราก็ อะไรช่าง อืม อืม เดิน ไปหาส่งตัวดีกว่า200 บาท ส่งไปครั้งหนึ่ง นี่ นี่หน้าต่างสองสยองขวัญ เดี๋ยวผมผู้ชม ว้าวว้าวว้าวดาบไลท์เซเบิล ฟิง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  โอเคครับผมคุณผู้ชมเราจะเดินไปไหนกันต่อดี นะคุณผู้ชม โอเคเราอัพได้แล้วมาห้าวไก่แดงตะแกรงไง ไปอัพต่อ VP เท่านั้น อัพมาเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ยผมคุณผู้ชม โอ้ยได้ของอีกแล้ว โอ้ได้เยอะอยู่นะ โอ้ได้มา1,000 โก ได้เยอะ ได้มากเลยนะครับผม ว้าว โอเคครับผมเราได้ประมาณนี้แล้ว โอเคครับผมผู้ชม เดินมาตรงนี้กันเลยเดินมาตรงนี้กันเลยมาเตอร์มาเตอร์ ฟิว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 เฟือบ อู้ได้กันแล้ว เย่เย่เย่ ก็เหรอ เกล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  เก็บเลยเก็บเลย นี่นะคะล่ำ กาล่ากาล่าอุ้ยกาล่าโคตรเท่เลยกาล่ากาล่ากาล่า กาล่า แล้วเดินกลับไปที่เดิมชนด้วยความตังน้อย ผู้ชม เรื่องปึ๊บตึงปืย ปึ๊บตึงปืย ปึ๊บเปย มาบ้า ก็เป็นแค่การหาว อัพได้ยังวะเนี่ย เมื่อไหร่จะอัพได้ อัพได้ยัง อัพได้ยัง โอเคครับต่อยไม้ไป แล้วผมต่อยไม้ไป โอเคครับผมคุณผู้ชม เติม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 เพิ่มช้าจังวันนี้อ่ะ ตังเพิ่มช้าจังวันนี้ โอเคครับผมแล้วก็ฟาร์มตังกันต่อไป อุ้ยได้ตังค์อีกแล้ว อ้าว มันได้ตังค์เหรอวะเนี่ยได้ละ อะไร ไม่รู้อะไร หมู่บ้านแห่งคนดูหายเงียบดี นี่ว้าว ว้าว ว้าว โอ้คุณผู้ชมตอนนี้เราได้เยอะแล้ววะผนังอีกโอ้โห ว้าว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  ผนังอีก แล้วก็ขอจบ EP ไปเพียงเท่านี้บ้าน ก็เท่ดีนะ อ๋อจบไปเพียงเท่านี้ใน ไป โอเคเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้